วันนี้เอาอ่อมสามชั้นใส่เห็ดนางฟ้ากับฟักทองมาฝากค่ะ วันนี้เราจะทำอ่อมสามชั้นใส่เห็ดใส่ฟักทองนะคะ นี่ก็จะเป็นหมูสามชั้นที่เราหั่นแล้ว แล้วก็นี่ก็เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ ฟักทองนะ อันนี้ไปซื้อสำเร็จรูปมานะคะ ที่เขาหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีพริก กับหอมแดงที่โขลกแล้วนะคะ ต้นหอมซอย แล้วก็นี้เป็นลูกโดดนะคะ น้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะทุกคน มาลงมือทำกันเลยนะคะปุ้ยก็จะใส่นี่เลยหมูสามชั้นลงไปเลยนะคะ เราก็ ผัด ไม่รู้อะไร นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงเนาะ แล้วปุ้ยก็จะใส่ พริกที่โขลกกับหอมลงไปเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ผัด ให้ หมูสามชั้นสุกนะคะ นี่ค่ะเราก็ คั่วหมูมา ได้สุกประมาณนึงแล้วนะคะ เรา มาใส่อันนี้เลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะลงไป แล้วเราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันเนาะ ปุ้ยก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกนิดนึงแล้วเราก็ค่อยใส่ฟักทองค่ะ เห็ดก็สุกแล้วนะคะปุ้ยก็จะใส่ฟักทองลงไปนะคะ ฟักทองอันนี้ชื่อน่าจะชื่อบัตเตอร์ฟักทองนะคะ นี่ค่ะ แล้วปุ้ยก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไว้แบบนี้นะคะปิดฝาค่ะ ฟักทองก็จะเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ ปุ้ยก็จะมาใส่ เครื่องปรุงอันต่อไปใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ แล้วเราก็จะ รอให้ฟักทองสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมฟักทองกันค่ะ โอเคแล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ รสชาติโอเคแล้วเราก็ใส่ไปเลยต้นหอม เนาะ นี่ค่ะ อ่อมสามชั้นใส่ เห็ดนางฟ้ากับฟักทองค่ะ ทุกคนก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปุ้ยก็จะโรยด้วยนี่ค่ะ ลูกโดดลงไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะอ่อมหมูสามชั้นใส่เห็ดนางฟ้ากับฟักทองค่ะสำหรับคลิปนี้ ปุ้ยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะทุกคน